หุ่นหุ่นคุณดีใช่ไหม
อืม
อะไรครับเนี่ย
มันอาจจะ ขอแบบท่าท่านักเพาะกายสักหนึ่งนะ
อ่าท่านักเพาะกาย
เขาทำยังไงวะ
อันดับแรกต้องถอดเสื้อครับ
เฮ้ย
เสื้อคลุมเสื้อคลุมอ้าวก็เพาะกายเขาถอดเสื้อไงเสื้อคลุมไง
อ๋อ
ตะโกนอยู่นะ
ให้ผมถอดเสื้อเสื้อมันตะโกนอยู่นะ
อ๋อเหรออืม
ตะโกนอยู่ ตะโกนอยู่
มันก็มีความแบบ
มันถึงจะเหมือนนักเพาะกายไง ได้ไหม
จริงเหรอ
ดี
อ่าโอเค
ดี ดี ดี
อะไรครับ
แม่ แสงไฟว่าจ้าแล้วนะฮะ ไหลคุณจ้ากว่าแสงไฟที่นี่นะฮะ แม่
อันนั้นอันถ้างั้นเป็นท่าโชว์ไหล่แล้วกัน
เอ่ออ่ะท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งสรุปเป็นท่าไหนดี
ท่าโชว์อะไรเหรอ
อ่ะโชว์ไหล่นะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม อ๋อพอยขาด้วยพอยขาด้วยอ่า อ่ะ เอาละฮะเหล่าหมูยอครับเก็บภาพกันได้เก็บภาพกันได้ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ไม่มันมันต้องมีท่าเปิดด้วยมันต้องแบบ
อ๋อมีท่าเปิดด้วยเหรอโอ้โห
ไม่ไป ขึ้นไปเดินมาใหม่เดินขึ้นมาใหม่แล้วก็
ตะคริวกินแล้วเนี่ย
เดินขึ้นมาใหม่แล้วก็
ต้องอย่างนี้เลยนะ
ตะคริวกิน
เดินเดินขึ้นมาใหม่
อ่ะเอาเลยวอคุณเป็นผู้ชนะคุณเต็มที่เลย
ต้องต้องเดินขึ้นมาเหรอ
เดินขึ้นมาใหม่
แล้ว
แล้วแล้วคุณก็ทำจากตรงเนี้ย
อ่าอ่า ถอยหลังมา
เก่ง
moonwalk มาเลย
เก่งไม่ได้แล้วตะคริวกินแล้ว
แล้วแล้วแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ด้วย
ผมว่ามันเริ่มใหม่กันไปเรื่อยๆ
หยิ่นคุณต้องทำนะเพราะวันนี้คุณแพ้คุณต้องทำฮะ
เอองั้นแหละ โอเครวมกันแล้วก็นั่นแหละเริ่มใหม่
โอเค อ่ะ
มาเลย
อันอันเอาเอาใหม่ใช่ไหมเอาใหม่ใช่ไหมงั้น
มาเลยมาเลย สาม
ได้
เริ่มใหม่หมดเลย
สี่
หันหลังใช่ปะ
อืม
เออ
หมุน
ครับ
แล้วพอมาตรงกลางเอ้ยอย่างนั้นแหละ
ยักไหล่ยักไหล่
อะไรครับเนี่ย
โอเคเอาปรบมือหน่อย อันนี้ก็ท่าแรก